ผักเต็มถาด กินแบบสะใจไปเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศลมวีวีค่ะทุกคน ขึ้นหน้าหนาวนี่ล่ะ <laughs> นี่ขนาดเริ่มต้นเดือนตุลาเนาะค่ะเนาะลมวีวีแบบนั้นเลยค่ะทุกคน แต่ว่าฝนยังมีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตกบ่แห้งค่ะ มื้อเช้านี่ก็มีน้อยๆรินค่ะทุกคนกับมื้อวานก็คือกัน ยายเพ็ญได้ส้มตำทุกคนส้มตำกุ้งลวกขนมจีนผักหลายๆมาตักมาทายมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ โอ้ยผักสุคนผักสะใจมาก ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ มือจังถนัดเนาะค่ะเนาะมือนี่ล่ะ ง่ายดี ใส่บักกอก2หน่วย บักกอก แม่ค้า ในตลาดเริ่มมาขายแล้วค่ะทุกคนค่ะ มันก็เดือนตุลาแล้วเนาะ เดือนตุลาแล้ว เริ่มมีแล้ว เริ่มสุกแล้ว ว่าสิไป ร้อยเอ็ดบ่ได้ไป คุณทิม อยากไปร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เห็นเวลา มันสิเที่ยงแล้วเราก็เลยเปลี่ยนใจ บ่ไป ก็เลยได้อยู่บ้านค่ะทุกคนมื้อนี้ หน้าเกี่ยวข้าวเนี่ย บักหอยต้มเนาะ <laughs> บักหอยต้มหน้าเกี่ยวข้าวนี่มันอ้วนเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ อ้วนกินแซ่บกินนัว FC บางคนก็สิสงสัยเนาะ ว่าคือบ่เห็นยายเพ็ญกินหอยอ่ะ กินหอยขม หอยจูบ ยายเพ็ญบ่กินหอยจูบหอยขม ยายเพ็ญปล่อยหอยขมพอปล่อยหอยขมแล้วยายเพ็ญก็เลยบ่อยากกินเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าถือว่าเฮาเป็นของที่ปล่อยแหม ปล่อยทำบุญไปแล้วจังซี่นะ ก็เลยบ่อยากกินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหอยโข่งเนี่ย หอยนาเนี่ยยายเพ็ญบ่ได้ปล่อยค่ะนี่แหละค่ะเหตุผลที่ยายเพ็ญเห็นยายเพ็ญกินหอยก็คือมีแต่หอยโขงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะสาเหตุ เพราะว่าหอยขมเนี่ยยายเพ็ญปล่อย อยากกินแบบนี้เนี่ย จิ้มหอย โข่งมาเนาะ กินแบบเนี่ย แซ่บ พอดีกัน ส่วนเฮาออกข้างนอก <laughs> ส่วนยายเพ็ญออกข้างนอก พอดีกันเนาะค่ะเนาะ สิพาไปกินข้าวข้างนอกนั่นล่ะ บ่ได้มี ธุระอีหยังเป็นพิเศษแต่เพียงแต่ว่า เราอยากออกข้างนอกแบบนี้แหละค่ะทุกคนเป็นระยะระยะเนาะค่ะเนาะ บ่มักอยู่บ้านตลอด มักไป เห็นหม่องหันหม่องนี้จังซี่นะคะ จังมื้อนั้นก็ จังยายเพ็ญบอกให้ฟังเนาะ กินข้าวแล้วก็ ขี่รถโค้งสกไกลเลย เพื่อสิชมวิว ขนมจีน ทีนี้ยายเพ็ญก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ชั่วสิแล้วมันสิแปะเที่ยงแล้วเราก็เลยว่าบ่ไปว่าซั่น เปลี่ยนใจบ่ไป อร่อย ไปใส่โอ้โห สุดอะ โอ้ คุณ นอนอยู่คุณ ตัวหนึ่ง จนจะเป็นไห้ให้ ไห้ให้ ไห้ให้หมาคักนั่นล่ะ จนได้ผิดกันกับผัวนี่ล่ะ หมาก็ย้านยายเพ็ญคือกัน <laughs> บ่เข้ามาหาเนาะค่ะเนาะ <laughs> คู่นี้ยายเพ็ญน่ะ มักใส่ออกข้างนอกบ้าน ถ้าเป็นรองเท้าที่แบบว่า ย่างอ้อมบ้านจั่งซี้ รองเท้าแตะธรรมดา บ่ซีเรียสปานใดดอกค่ะทุกคนค่ะ คู่นี้ยายเพ็ญน่ะ ใส่ออกนอกบ้านซ้ำ มักใส่เนาะค่ะเนาะ จะได้สั่งหาซื้ออีกแล้วล่ะทุกคน รองเท้ายายเพ็ญลางคู่ก็สั่งในเน็ต บางคู่นี่ก็ไปช้อปปิ้ง ไปเห็นจั่งซี้ มักก็ซื้อเลยจั่งซี้ ทำไมจะต้อง อันนี้ ว่าซั่นก็ซื้อใหม่ ว่าซั่นน่ะ หายเนาะ มันเลยได้ผิดกัน โอ้ย คำใหญ่เลยนี่ทุกคนเอ้ย <laughs> ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ มี FC เนาะค่ะเนาะ ลืมเว้าสู่ฟัง มี FC คอมเมนต์มา มาถาม ฝรั่งรวยทุกคนไหม ยายเพ็ญ ว่าซั่นว่า ถามยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็สิตอบเลยค่ะเด้อ ฝรั่งบ่ได้รวยทุกคนค่ะ ไม่ได้รวยทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้รวยทุกคน คุณทิมก็บ่ได้รวย เพียงแต่มีพออยู่พอกินเนาะค่ะเนาะ พออยู่พอกิน เกษียณแล้วก็กินเงินเกษียณ ไม่ได้รวย เกษียณแล้วแล้วก็อยู่แบบนี่แหละค่ะ สมถะแบบนี้เนาะค่ะ อยู่แบบเรียบง่าย จะถามว่าได้ผัวฝรั่งชีวิตเปลี่ยนบ่ เปลี่ยน ดีขึ้น อันนี้ตอบแบบชัดเจนเนาะค่ะเนาะ บ่รวยทุกคนค่ะ ตอบคำถามเด้อค่ะเด้อ จังคลิปใดอะที่ยายเพ็ญเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ที่ก่อนหน้านี้โดนแล้ว แต่อีพีอีหยังยายเพ็ญลืมแล้ว ที่ยายเพ็ญว่าเมียฝรั่งอะบ่อยากเข้าสังคมอะ ที่ว่าไปพ้อเมียฝรั่งนำกันน่ะ มีแต่โอ้แต่อวด ใส่ทองอวดกันจังซี่แหมค่ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วก็เห็นเนาะค่ะเนาะว่าฝรั่งก็บ่ได้รวยทุกคน บ่ได้มีเงินให้เมียได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือคนอื่นๆ น่ะ มันบ่ทุกคนแหมค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มีบางคนอีกเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่ง ผัวบ่ได้รวยค่ะ แต่ว่าเมียย้านน้อยหน้า อยากอายเขาย้านน้อยหน้า อันนี้ก็มีค่ะ ยายเพ็ญน่ะ เจอมาเนาะค่ะเนาะ เมียย้านน้อยหน้า เฮ็ดทุกอย่างเพื่อจะให้เจ้าของดูดีเหมือนเมียคนอื่นเขา ว่าผัวเจ้าของนี่ก็มีเงินจังซี่แหมค่ะทุกคน <laughs> มันมีแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เฮ็ดทุกอย่างเพื่อจะให้เจ้าของนี่ดูดีคือเมียฝรั่งคนอื่นๆ ว่าเจ้าของนี่มีทุกอย่างจังซี่นะคะ จริงๆ แล้วผัวฝรั่งน่ะบ่ได้มีค่ะ คำใหญ่อีกแล้ว <laughs> เกรงใจ FC <laughs> ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ แต่ส่วนมากเนาะค่ะเนาะ คนที่ได้ผัวฝรั่ง ชีวิตก็ดีขึ้นนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ บ่ดีขึ้นน้อยก็ดีขึ้นหลายนั่นแหละค่ะ แต่ก็บ่ได้รวยทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็รวยรวยรวยค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่รวยเนาะค่ะเนาะ จั่งเว้าสู่ฟัง อร่อย อร่อย ป๊าด เสียงกา จักหน่อยก็สิได้หาซื้อเสื้อผ้ากันหนาวเนาะค่ะเนาะ สิเข้าหน้าหนาวแล้ว หาซื้อเสื้อกันหนาวเด้อบัดทีนี้ โอ้ย เสียงยาวแท้ อร่อยจริงๆ มักกินผักหลายๆ ส่วนไปร้อยเอ็ด ถ้าแม่นไปร้อยเอ็ดก็คือ อาจจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าไปห้างนั่นก็ทุกคนค่ะ ลาวมักซื้อนั่นซื้อนี่ให้ยายเพ็ญอยู่หั่นเนาะค่ะเนาะ ง้อแหม <laughs> ง้อเนาะค่ะ <laughs> คิดเอาเอง <laughs> เข้าข้างเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเถียงกันนั่นยายเพ็ญน่ะ ว่าลาวเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวนั่นฮักหมาหลายกว่าเมีย ยายเพ็ญว่าจั่งซี้ คลิปยาวค่ะทุกคน ค่ะแต่เบา อันนี้ก็แซ่บ จะได้ ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศลมวีวีค่ะทุกคนค่ะ จังได๋ก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อค่ะ บรรยากาศกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มั่นใจว่า ฝนตกแฮงๆน่ะ มันสิมาอีกบ่ แต่ตอนนี้บ้านยายเพ็ญน่ะ ตกบ่แฮงเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ แต่ว่ามาปล่อยๆค่ะ มันสิเปลี่ยนฤดู แล้วอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ปกติแล้วก็เดือนนี้มันสิเริ่มหนาวค่ะ หลังจากกลางเดือนไปแล้วเนาะค่ะเนาะ จังได๋ก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ